ขอต้อนรับเข้าสู่ JMpia Channel
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน มื้อนี้อันหมู่หนูสิพากันมาจับฉลากของขวัญนำเด็กน้อยนักเรียนนะคะ แต่ว่าปากบ่แดงบ่ถอดแมสแล้วค่ะ พี่แอร์มีไหมของพี่แอร์ ของพี่แอร์เอามาจับไหมคะ
จับ
จับด้วยกัน
มันใกล้เสร็จแล้วอ่ะ เอามาอยู่ใส่รถ ครบยังเนี่ย
ยังค่ะ มาเดี๋ยวจะพามาเบิ่งบรรยากาศนะคะ จับนำ ม.5/10เป็นห้องที่ปรึกษา เป็นห้องที่หนูเป็นที่ปรึกษา อันนี้เป็นแนวกินนะคะ ที่คุณครูเพิ่นซื้อมาเลี้ยง
ไปพักนั่ง นั่งอยู่บนเก้าอี้หรืออยู่บนพื้นได้ไหม
ชื่อน้องอะไร
ชื่อน้องเปียค่ะ
พ่อแม่แล้ว น้องข้าวฟ่าง อันนี้น้อง
คนสวย
แพนด้า
นั่งลงไหมคะ นั่งลงไหม นั่งตรงไหนก็นั่ง นั่ง
เดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะคะ
เอ้า ท่านเอกว่าอยู่
อันนี้จะเป็นบรรยากาศ
ในปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียน 5/10ทุกคน เป็นเด็กดี สุขภาพแข็งแรง คนที่ป่วยก็หายป่วย คนที่พูด คนที่สมาธิไม่ดีก็ให้มีสมาธิดี
วงเล็บค่ะ วงเล็บ
คนที่เดินรอบห้องก็ให้เดินน้อยลงนะคะ ขอให้มีสุขภาพดีแข็งแรงทุกคนและเป็นเด็กดีของคุณครูตลอดไปค่ะ ตัวแทนห้องมาอวยพรให้ครู ใครก็ได้นะคะ สิริมงคล
ไปทุกท่านเพื่อนๆต้องการ
เฮ้ย เขาสามารถอวยพรใครก็ได้ ใครก็ได้เลย
วัชรพงศ์
โอ้ เอาหมู่บอกแม่
เออ หมู่บอกแม่ เขาลงมาตีเขาเลย
ไม่ใช่
ดีใจค่ะที่เป็นผู้ที่ปรึกษา
บอกแบบไหน อยากฟังรู้สึก ผมอยากให้นายศักดิ์สิทธิ์สายคุณได้สอบกับเพื่อนครับ
หัวหน้าห้องใหม่ไปเข้าไปลูก
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาเข้าสู่วิธีการจับของขวัญนะคะ แต่ว่าน่าจะบ่ได้ถอดแมส <laughs> เดี๋ยวจะให้เด็กน้อยนักเรียนมาถ่ายให้นะคะ มาเบิ่งกัน
เอาละครับกำลังจับของขวัญนะครับ ใช่ครับวันนี้ก็ครูเปียเขาก็จะรู้สึกยังไงนะครับผม ได้จับของขวัญกับเพื่อนๆนะครับผม
ใส่ผ่านไม่ละ โอเค พี่แอนจะไปเอาของขวัญมาอยู่พี่แอนอยู่ไหนอยู่ไหนจ๊ะ
ครับผม บรรยากาศก็ มีความสุขนะครับผม สาวน่ารัก
มันอย่ามาเนี่ยกติกา
ได้แล้วครับ เยโด มีอะไรติดด่างไม่รู้ โหเขาได้แกะหาแล้วนะครับผม 20 บาท 20 บาท ดี ครับครับสวยแล้วครับ เป็นไงวะรู้สึก ต่อไปมดเขาก็จะจับต่อเลยนะครับผมจะโดนใครนะครับผมไปดูเลยนะครับผมโอ้โหเพื่อนลุ้นมากเลยนะครับผม เพื่อนลุ้นมากเลยหลังห้องก็ลุ้นนะครับผม ครับมดเขาก็โอ้โห มดเขาก็จับได้ของพี่แยมนะครับผมนี่ครับคนนี้ครับผม ได้ออกมาแล้วโอ้โห มีข้าวปุ้นด้วยนะครับผม ข้าวปุ้น
คืออะไร
หลวงพ่อจาระบี
ไม่ได้กิน
เฮ้ย โอ้โห
อันนี้กระดาษก้านอยู่กับของคน อันนี้สีหมดทั้งโรงเรียนเลยนะเนี่ย
เยสมดเขาได้เต้นดึงๆแล้วนะครับผม โอ้โห ได้เข้ากล้องแล้วนะครับ คืออะไรครับมด
เอาเต็มเอาเต็มมาใส่หรอกอ่ะ
อ๋อเอาเทปมาใส่ อ๋อกีฬาสี อ๋อ ไม่มีอะไรเลยนะครับผมแต่ซองเปล่านะครับ โอ้โหเป็นคนที่ฉลาดมากเลย ผู้ก็มาเล่นกล้อง ครับ โอ้ แซ่บแล้วนะ โอ้ดูครับข้าวปุ้นของครูลวิสดาได้แจกนะครับผม อร่อยมาก โอ้ยรางวัลใหญ่ยังไม่ออกเลยนะครับ
ครับแล้วไงออกไปครับ
ออกอีกรางวัลอยู่ท่านเดียวออกอยู่ คืออยู่
เดี๋ยวอันมาแม่อันมาแม่
นี่ครับ เห็นตัวแล้ว เออความยังไงนะครูเปียก็กำลัง
คือทายดีแต่คือเป็นตาจังว่าทายให้อยุซอง
ครูอังสันครับ
นี่ได้งานแล้วได้งานแล้ว
โอ้โห เย้จ้าวะเย้ โอ้โห สุทัศน์ได้ของคุณครูเปียครับให้บอก เอาละครับครูเปียจับได้ของใครนะครับผม เย้ อ๋อไอ้ก็มีบุญเหรอวะเอียงอะมันแต่มึงโอ้น่าจะเป็น iPad นะครับ ครับครูเปียเขาจับได้ของใครนะครับผมเอาครับ โอ้โหจับได้ของฟางครับฟางที่ไหนครับยืดในของการเซฟวางแผนมากป่ะครับนี่ รางวัลใหญ่ออกไปแล้วครับหนึ่งรางวัลนะครับโอ้โหนี่ครูเปียจับโอ้โหได้ตะวันนะครับผมตะวันรถใหม่ <laughs> ตะวันใหญ่มาก อ๋อ
ในบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้นะคะครื้นเครงสนุกสนานกันไปนะคะพี่ๆทุกคน อันนี้ก็เป็นเด็กน้อยม.5/10เด้อค่ะนี่พากันกินไปนะคะก็สิมี ข้าวปุ้นมีตำบักหุ่งมีตำบักหุ่งพร้อมนะคะพี่ๆทุกคนตำบักหุ่งกับหมูกวาชาลานะคะมันก็พากันกินนะคะหลังจากกันกินแล้วก็สิไปร้องรำทำเพลงนะคะนี่มาดีดกีตาร์ไปเที่ยวอู่นะคะเต้นยอกยอกนะคะกับสวัสดีปีใหม่ค่ะ新年快乐。